ต้นแบบความสำเร็จศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา จังหวัดปัตตานี พลิกฟื้นผืนดิน สร้างอาชีพ พัฒนาชุมชน ด้วยวิถีพอเพียง สู่ความยั่งยืน กระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายกรมการพัฒนาชุมชน ให้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยมุ่งมั่นตั้งใจให้พี่น้องประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ด้วยการน้อมนำแนวคิดและทฤษฎีของการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่สิบ ทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดเป็นอารยเกษตร มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาพื้นที่โดยใช้หมู่บ้านเป็นฐาน และพัฒนาคนให้มีความรู้และสามารถปรับตัวให้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข มีอาชีพ มีรายได้ ผ่านโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล และโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนา ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน จังหวัดปัตตานีมีศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา จำนวน สองร้อยสี่สิบเก้า แห่ง รวมพื้นที่ดำเนินการกว่า สองร้อยหกสิบสี่ ไร่ ในพื้นที่ สิบสอง อำเภอ วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบให้เป็นศูนย์เรียนรู้หรือแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต ให้ความรู้กับประชาชนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตขยายผลการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ประชาชน ส่งเสริมการบูรณาการเชื่อมโยงเรื่องของการพัฒนาศูนย์ในรูปแบบเครือข่าย พัฒนาการรวมกลุ่มและต่อยอดการพัฒนาพื้นที่ จากการดำเนินการส่งผลให้เกิดปราชญ์ชุมชนจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการสามารถลดรายจ่ายเฉลี่ย หกร้อย บาทต่อเดือน จากการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เพื่อการบริโภคมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นแปลงละ สี่พัน บาทต่อเดือน เพิ่มพื้นที่ไม้ยืนต้นและพื้นที่กักเก็บน้ำและสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยได้ดำเนินการผ่านกระบวนการดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งกลไกขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ระดับจังหวัดและอำเภอ ทำหน้าที่ในการกำหนดแนวทางส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้สิ่งเรียนรู้ดำเนินการได้ บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการให้บริการประชาชนได้ สอง ประเมินศักยภาพ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา เพื่อการจัดระดับการพัฒนาและวิเคราะห์ความพร้อม ความสามารถของศูนย์เรียนรู้ เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดให้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น สาม จัดทำแผนการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการและความพร้อมของพื้นที่ สี่ การพัฒนาศูนย์เรียนรู้โดยการนำแผนสู่การปฏิบัติตามกลยุทธ์ ห้า พี ประกอบด้วย การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ Place พัฒนากลไกและเครือข่าย People พัฒนาผลิตผลและผลิตภัณฑ์ Product ส่งเสริมการตลาด Promotion เผยแพร่และขยายผล Pass on Perfect ห้า ถอดบทเรียนความสำเร็จของการพัฒนาศูนย์เรียนรู้และเผยแพร่ผลการดำเนินงานที่โดดเด่น เพื่อเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับประชาชนในวงกว้าง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี และเครือข่ายโคกหนองนาปัตตานี ขอแนะนำ ยี่สิบสอง ต้นแบบความสำเร็จศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา ได้แก่ หนึ่ง นางแชล่มอินทรชูต บ้านดินเสมอ หมู่หนึ่ง ตำบลตะลกไรทอง อำเภอไม้แก่น สอง นายพงศินหนูทอง บ้านหัวนอนหมู่สอง ตำบลข้อกระบือ อำเภอปะนะเระ สาม นางอรุณีแก้วเพชร บ้านคลองต่ำหมู่สี่ ตำบลปะนะเระ อำเภอปะนะเระ สี่ นายอามัดมะแซ บ้านราวอ หมู่หนึ่ง ตำบลดอน อำเภอปะนะเระ ห้า นายมูฮัมหมัดราฟี บินฮัตยียาซีน บ้านกะลุแปเหนือ หมู่เก้า ตำบลเตราะบอน อำเภอสายบุรี หก นายมะรอเสงมะสะ บ้านตำมะสู หมู่สาม ตำบลตันหยงดาลอ อำเภอยะหริ่ง เจ็ด นางพีสะดอคอ บ้านโต๊ะชูด หมู่หนึ่ง ตำบลพิเทน อำเภอทุ่งยางแดง แปด นางสาวสัจพรเพาะปลูก บ้านจาระบองอ หมู่ห้า ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง เก้า นายมะรอนิง ซอแนะ บ้านยือแรหมู่สาม ตำบลยะรัง อำเภอยะรัง สิบ นางพันนีกำลังหาร บ้านตรังหมู่สอง ตำบลตรัง อำเภอมายอ สิบเอ็ด นางพรทิพย์แก้วมณี บ้านตรังหมู่สอง ตำบลตรัง อำเภอมายอ สิบสอง นางอามิเนาะดือรานิง บ้านราวอหมู่สี่ ตำบลกระวะ อำเภอมายอ สิบสาม นายรอเซราเซ บ้านตะโละบาโระหมู่สิบ ตำบลปล่องหอย อำเภอกะพ้อ สิบสี่ นายมูฮัมหมัดรอสดีมีซา บ้านบางโงสาเมาะ หมู่สาม ตำบลปล่องหอย อำเภอกะพ้อ สิบห้า นายมะยือลัน เงาะ บ้านบารูกา หมู่สี่ ตำบลกะรุบี อำเภอกะพ้อ สิบหก นายเสริญช่วยชำแนก บ้านแม่ตีนะ หมู่สอง ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน สิบเจ็ด นายอดุลฮยีดือราแม บ้านม่วงเตี้ย หมู่สี่ ตำบลแม่ลาน อำเภอแม่ลาน สิบแปด นายอิดรอเฮง แวบือซา บ้านต้นซ่าน หมู่เจ็ด ตำบลแม่ลาน อำเภอแม่ลาน สิบเก้า นายอับดุลเลาะแลแร บ้านสะมาลา หมู่สาม ตำบลคลองมานิง อำเภอเมือง ยี่สิบ นางนิพาสุขแก้วมณี บ้านบางโกระหมู่หนึ่ง ตำบลบางโกระ อำเภอโคกโพ ยี่สิบเอ็ด นายมหามะรอลารี อาหรง บ้านนาคอใต้ หมู่สี่ ตำบลมะกรูด อำเภอโคกโพ ยี่สิบสอง นางจิราพรอินทรสกุล บ้านคลองช้างหมู่ห้า ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี ขอขอบคุณทุกส่วนราชการและภาคีเครือข่าย ที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา และขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเรียนรู้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำแนวคิดและทฤษฎีของการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอันทรงคุณค่า สู่การปฏิบัติเป็นวิถีชีวิตไปกับเรา ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา